สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ป้านุ้ยจะพาไปทานมื้อกลางวันนะคะ ที่ร้านแซ่บนัวครัวอีสานนะคะ อยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลศรีนะคะ อยู่จังหวัดขอนแก่น เมนูเมื่อกี้นี้เป็นไก่ย่างเขาสวนกวางนะคะ อันนี้จะเป็นเมนูลาบหมูนะคะ ก็เหมาะสำหรับคนที่ทานอาหารหลากหลายนะคะ อันนี้จะเป็นอ่อมไก่นะคะ อ่อมของเขาก็จะมีหลายอย่างเลยนะคะ หมูไก่เนื้อ แต่วันนี้เราทานเป็นอ่อมไก่นะคะ แล้วก็เมนูถัดไปนะคะ ก็จะเป็นหมูแดดเดียวนะคะ เมนูนี้เขาก็จะเสิร์ฟมาพร้อมกับซอสพริกนะคะ หมูของเขาก็จะหมักแบบมีงาเป็นส่วนประกอบด้วยนะคะ ส่วนเมนูนี้นะคะเป็นส้มตำ อันนี้จะเป็นตำน้ำปลานะคะ เราสั่งแบบว่าเผ็ดๆเลยนะคะ ก็จะออกเปรี้ยวหวาน อันนี้จะเป็นตำลาวนะคะ เมนูของเขาก็จะมีหลากหลายเลยนะคะ แต่วันนี้เราสั่งมาทานเฉพาะเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นเสือร้องไห้นะคะ ใครชอบทานเนื้อก็แนะนำเมนูนี้นะคะ เป็นเสือร้องไห้ที่เป็นแบบย่างแล้วก็มีมันแทรกด้วยนะคะ พอทานข้าวเสร็จเราต้องมาทานหวานนะคะ เขามีของหวานที่เป็นกะทิสดนะคะ เมนูนี้ก็จะเป็นรวมมิตรกะทิสดนะคะ ก็จะได้ทานหลากหลายหลายอย่างเลยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งเมนูเป็นทับทิมกรอบนะคะ เสียดายจังเลยว่าวันนี้ไม่ได้ทานเป็นไอศกรีมนะคะ เขาจะมีทั้งหมด 3 เมนูด้วยกัน แนะนำเลยนะคะ แซ่บนัวครัวอีสานค่ะ